เดี๋ยวไปใช้
บ
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณน้องโจ้นะคะ
โอ้โหมอบเงิน
น้องโจ้เก่ง
ได้ห้าได้ห้าล้าน
ห้าร้อยบาท
เดี๋ยววันหลังจะส่งเสื้อผ้ามาให้
ครับท่านผู้ชม อ่า
อ่าอ่า
ครับผมแล้วก็จะเอามอบเสื้อผ้ามาให้ด้วยโว้
แต่ ท่านท่านน้องโจ้บอกช่องท่านทนายด้วยทัดด้วยว่าช่องน้อง
ย
อ่าเดี๋ยว
โจ้ชื่อ
ช่องอะไร
ถามได้ถามได้
อะไร แต่
ช่องอะไรบอกใหม่ดู
แต่แต่ไม่รู้นะต้องดูจำหน้าไว้
ช่องยัง บอแมนช่องช่องอ่ะ
ช่องน้องโจ้ชื่ออะไร
เจ้าแฟมิลี่ปาดงไม่เปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
บ่อยจัง
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเอาเสื้อที่สวยในในรถก่อนเลยดีกว่าจริงๆเดี๋ยวซื้อมาให้
อ่าไปเอาเสื้อนะครับเราโจได้เสื้อครับท่านผู้ชม
ไป
โอ้โหมีสะพ้ายนะฮะ
อ้าวตามไปครับท่านผู้ชม ได้เสื้อสวยๆนะครับ อืมท่านทนายนิทัศน์มอบเสื้อให้น้องโจ้นะครับ เดี๋ยวติดตามในช่องกระข่ายของเรานะครับ เราตามไปถ่ายอยู่ครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีบ๊ายบายพุทธปูดเอาพี่
อ่าทนายนิทัศน์เนาะ ท่านทนายนิทัศน์นะเอาเสื้อผ้า แล้วก็มอบเงินให้กับพี่โจ้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปที่โรงเรียน FC ในสักพักนะครับ มอบเสื้อ
อ่ะโชว์โชว์น้องโจ้ได้เสื้อ
โอ้โห
บอสนะคะ
สวยจังเลย
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้เดี๋ยวส่งมาให้ยังมีเสื้อผ้าส่งมาให้
อ่าแล้วก็โชว์ตังค์ให้หน่อย โชว์ตังค์หน่อยค่ากินขนมเท่าไหร่
ช่วยตั้งหน่อยลูกให้เจ้
อีกห้าร้อย
เอาหัวขึ้นลูกเอา
โอ้โ
เอา
หัว
ห
หัวขึ้นเออเห็น
ขึ้น เอาหัวขึ้น
เออ
ไหมโอ้นะคะ วันนี้น้องโจ้ได้
ด้วยนะคะ
จากท่านทนายนะคะเสื้อ
อ้าวพูดยังไงดีพูด
ขอบ
ขอบคุณอย่างเดียวเหรอ
ขอบคุณใครขอบคุณด้วยขอบคุณทนาย
ขอบคุณท่านทนายนะ
ขอบคุณทนายลูก
จ้า
เออ
อันนี้เป็นยายของโจ้ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อครับ
โอ
คะ
โจ้ค่ะเขาไป
้
ยายอืม
ไหนเขาจะไปด้วยกันกับโจ้
จ้ะ
นะดีใจจัง เสื้อสวยด้วยพร้อม
เอาเสื้อให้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 ยาย
เออโจ้ก็ให้ยายตังก็ให้ยายนะโจ้เขาเป็นเด็กดีนะคะ
ตังก็ให้โบโอ้
เขาเป็นเด็กดี
ทุกอย่างโจ้จะให้ยายหมดเลยไม่
ทุกอย่างต้อง
จ้ะ
ว่าเงิน
ถ้าให้แล้วก็โจ้ก็จะหมดให้
เราให้เงิน
ดีแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้
ยาย
เดี๋ยวส่งมาให้
อ่าขยัน
หนูให้เงินตลอดแกก็จะให้ยายไม่เคยไม่
ครับ
จ้ะ
เคยหยุดซื้อโจ้เป็นเด็กน่ารัก
เขาเป็นเด็กดีเนาะ
สิบบาทยี่สิบบาทแก
ดีแล้วครับ
เหรอ
ก็มาให้ยาย
เหรอ
อืม
เวลา เวลาแกก็จะขอก็ไปเติมเน็ต
เอาไว้เติมเน็ตเอาไว้เติมเน็ต
อ่า
เติมเน็ตแล้วก็เติมอะไรบ้างของแกนั่นแหละ
ค่ะ
ขนมบ้าง
อ่าซื้อขนม
อื ม
ไม่ได้ค่อยซื้อพอลุงเอามาให้กินอยู่
เหรอ
ลุงเอามาให้กินอยู่ไม่ค่อยซื้อ ไม่ซื้อขนม
เหรอ
นี่นะ FC ท่าน
โจไม่ค่อยใช้เงินจ้ะ
ไม่ค่อยใช้เงิน
ถ้าใช้ก็ใช้หนักนะ
เหรอใช้ทีใช้เยอะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ดีแล้วครับอยู่กับยายดีแล้วครับ
เขาอยู่กับยายสองคนบ้านเสร็จแล้ว
แล้วอยู่กับยายสองคนบ้านก็
อ๋อเหรอ
จ้ะ
เสร็จแล้ว
อ่าบ้านเสร็จแล้ว
มาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
โจ้หาตังค์ลำบาก
อ่ะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดใน
จ้ะ
FC ทุกท่านนะ วันนี้คึกคักคึกครื้นมากเลยนะ มีหลายคนต่อหลายคนนะมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเตรียมตัวก่อนใน FC เดี๋ยวจะเดินทางไปที่โรงเรียนนะโน่นนะหลาย ๆ คนก็มากันแล้วนะ โอ้โห FC ก็มากันเยอะนะวันนี้ FC มาเที่ยวเยอะเลยนะ วันนี้นะครับผม โน่นนะพี่น้อง YouTube เราก็อยู่กันเต็มเลยนะครับ
ไหนลูกกินอยู่อยู่บ่
สวัสดีครับ ผมมาจากไซกันนะผมครับผม มาจากไหนกันครับนี่
ก็มาถามหาเจ้าอยู่ฮะ
มาจากไหนกันครับผม
เออ จะมาเยี่ยมปูนี่ล่ะ
โอ้ครับผมขออนุญาตครับผม
อันแม่เอาอันนั้นมาได้บ่ขันมักเบงเป็นพานคือบาชี แต่ว่าของแม่เฮ็ดเป็นขันมักเบง
น่าจะได้อยู่เด้
แม่มาแต่วัดมีคนเอามาไหว้บ่
ลอง อัน
มีแต่ดอกไม้
ลองไป น่าจะได้อยู่ละน่าจะได้อยู่
วันนี้วันพระแม่ออกวัดแม่หยิบอยู่บ้านแล้วแม่ไป
ครับผมมาไหว้มาหยังได้อยู่ดอก เออครับ
อันใดถามเพิ่นแม่เด้อ
ครับผม
ภาษาอังกฤษเพิ่น
อ่ะนี่นะ FC ก็มาท่องเที่ยวนะ FC ทุกท่านนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ